แรกคุณเดชา อัมพร ใช้ชื่อมาว่าอย่างนั้น อาตมาก็อยากถามกลับว่า แสดงว่าเดชาอัมพรนี้เป็นพระ อาตมาก็อยากถามกลับว่า และสมณโพธิรักษ์นะสอน บริสุทธิ์หรือไม่ ที่พูดอวดอุตริมนุสธรรม ในวงเล็บว่าตนเอง อวดอุตริมนุสธรรมว่าตนเองเป็นพระอริยะ และบอกว่าเป็นพระสารีบุตรกลับชาติมาเกิด ซึ่งพระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วสอจุดจุดลัก ประกาศตนเป็นกัลยาณมิตรกับสมณโพธิรักษ์ พร้อมทั้งสนับสนุนให้จัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ โดยที่สมณะโพธิรักษ์อาจ ว่า ได้รับบัญชาจากฟ้าคือเง็กเซียนฮ่องเต้ ให้มาทำงานการเมือง ที่เป็นอริยะ แล้วจัดตั้งพรรคพลังธรรม มาแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ ยังคุยว่าต่อไปสมณโพธิรักษ์จะมาแทนสงฆ์ส่วนหลัก ประเด็นนี้ทำให้สอจุดจุดลักหมดความชอบธรรมที่จะมาพูดเรื่อง การปฏิรูปพระพุทธศาสนาไปเลย เอาประเด็นแรกอยากถามกลับว่าแล้วสมณะโพธิรักษ์สอน บริสุทธิ์หรือไม่ ที่พูดอวดอุตริธรรมว่าในวงเล็บตนเองเป็นพระอริยะ เอาตรงนี้ก่อนเป็นพระอริยะ ตอบ บริสุทธิ์จริงๆอาตมาเป็นคนที่สอนอย่างบริสุทธิ์จริงๆพูดอวดอุตริธรรมจริงๆและเป็นพระอริยะจริงๆตอบอย่างนี้แค่นี้ก่อน และบอกว่าเป็นพระสารีบุตรกลับชาติมาเกิดซึ่งพระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว นี่ก็เป็นอุเฉทิฏฐิของสายเถรวาท อุเฉทิฏฐิหมายความว่าเห็นว่าขาดศูนย์ ว่าพระอรหันต์นี่ได้อรหันต์แล้วเนี่ย แต่ละองค์จบอรหันต์แล้วเนี่ย ตายจากความเป็นชาติที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยต้องศูนย์ทุกองค์ ต่ออะไรอีกไม่ได้เลย นี่เป็นอุเฉทิฏฐิที่ ร้ายแรงมากเป็นวิชาทิฏฐิที่ร้ายแรงมาก เป็นการ ตัด ศาสนาพระพุทธเจ้าให้สั้นลง นะ ให้เสื่อมเร็ว ให้หมดเร็ว ความเป็นอย่างนี้มันจะทำให้ศาสนาเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่จบ และมีพระอรหันต์ต่อด้วย ต่อโพธิสัตวภูมิ อรหันต์เนี่ย นับเป็นอริยะสี่ขั้น ก็เป็นอรหันต์ โพธิสัตว์ระดับหนึ่งเป็นโสดาบัน ระดับสองเป็นสกิทาระดับสามเป็นอนาคา ระดับสี่เป็นอรหันต์นี่คือโพธิสัตวภูมิสี่ระดับ เราจะนับอรหันต์เรานับขั้นโพธิสัตว์ระดับที่สี่ จบจากขั้นที่สี่แล้วเป็นอนุโพธิสัตว์คือต่อ เป็นโพธิสัตว์ต่อไปอนุ ตามพระพุทธเจ้าไป ขั้นที่ห้าอนิยตโพธิสัตว์ เป็นโพธิสัตว์ที่ยังไม่เที่ยง จะได้เป็นพระพุทธเจ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็มันยังไม่เที่ยงว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า จนเป็นโพธิสัตว์ระดับที่เจ็ด นิยตะแปลว่าเที่ยงนิยตะโพธิสัตว์ จึงจะเป็นพระโพธิสัตว์ที่เที่ยง จะได้เป็นพระพุทธเจ้า อยู่ที่ว่าพระโพธิสัตว์องค์นั้นเองจะรีทายตัวเอง รีทายกลางทาง ถ้าไม่รีทายกลางทางภาคเพียรไป มีสิทธิ์เต็มที่ เป็นระดับที่8แล้วระดับที่9ก็เป็นพระพุทธเจ้า โพธิสัตว์ระดับที่8ก็มหาโพธิสัตว์ ดังนี้เป็นต้น เถรวาทหรือว่าความรู้โพธิสัตว์นี่ทางเถรวาททางสายพระป่าทางสาย เมื่ออย่างที่คุณเดชาพร เป็นอยู่นี่แหละ จะเข้าใจได้ยาก ถือเป็นขั้นอจินไตยเลยจะเข้าใจไม่ได้ง่ายๆนะเพราะงั้นก็พูดไว้แค่นี้ก็แล้วกัน
ครับท่านครับ ผมมีปัญหาข้อสงสัย
ว่า
คนที่มาแสดงทัศนคติว่า ยืนยันเลยว่าพระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้ท่านจะไม่กลับมาเกิด คือคุณรู้ไหมว่าคุณถามเช่นนี้คุณก็กำลังแสดง อวดอุตริมนุสธรรมด้วยเช่นกัน คุณมีญาณรู้เชียวหรือว่าพระอรหันต์รูปนี้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเนี่ย ถ้าคุณยืนยัน ได้นั่นคุณก็จะมีอวดอุตริมนุสธรรมที่มีจริง อย่างนี้เห็นผมเห็นอย่างนี้มันใช่ไหมครับท่าน
ได้ เห็นว่าอย่างนั้นคือการที่จะ รู้ว่าพระอรหันต์ตายแล้วต้องสูญ กลับมาเกิดอีกไม่ได้ นะ มันก็เป็นอุตริมนุสธรรมชนิดหนึ่ง แต่เป็นมิจฉา อุตริมนุสธรรมที่มิจฉาทิฏฐิ นะเพราะจริงๆแล้ว ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่าถ้าพระอรหันต์ทุกองค์ตายแล้วต้องสูญฟังดีๆนะประเด็นนี้ พระอรหันต์ที่สำเร็จพระอรหันต์เสร็จแล้วปุ๊บ พอชาติที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย พอตายลงต้องสูญ ก็ไม่มีผู้ที่จะมีภูมิธรรมอรหัตภูมิหรืออรหันต์ เกิดมาต่อยอด อรหันต์ที่สูงเป็นอนิยตโพธิสัตว์ เป็นอนุโพธิสัตว์เป็นอนิยตโพธิสัตว์เป็น
นิยตะ
นิยตโพธิสัตว์เป็นมหาโพธิสัตว์มันก็ไม่มีใช่ไหมแล้วจะไปมีสัมมาสัมพุทธะได้ยังไงอ่ะ คุณก็เท่ากับไปขุดศาสนาพุทธทิ้งไปเลย ตัดให้ด้วนไปเลยแล้วศาสนาพุทธก็ด้วนไปอย่างนั้นน่ะ ฟังชัดเจนดีไหม มันทำลายศาสนาพุทธอย่างย่อยยับเลยอ่ะ โอ้โหบาปมหามารเลยนะอาตมาว่า อย่าคิดอย่างนั้นนะโอ้ขออภัยไปบังคับคุณไม่ได้หรอกคิดใหม่คิดใหม่คิดดีๆศึกษาดีๆนะศึกษาดีๆนะ เพราะงั้นไปประเด็นนี้ก็เคลียร์เพิ่มเติมขึ้นก็น่าจะดีขึ้นนะเข้าใจมากขึ้น เอา มีอะไรมาต่อคุณเดชาอมพรว่ามานะดีแล้วล่ะเราได้ วิเคราะห์วิจัยกันอย่างเงี้ยสู่กันฟังดี
ผมมีปัญหาข้อสงสัย
ว่า
คนที่มาแสดงทัศนคติว่า ยืนยันเลยว่าพระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้ท่านจะไม่กลับมาเกิด คือคุณรู้ไหมว่าคุณถามเช่นนี้คุณก็กำลังแสดง อวดอุตริมนุสธรรมด้วยเช่นกัน คุณมีญาณรู้เชียวหรือว่าพระอรหันต์รูปนี้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเนี่ย ถ้าคุณยืนยัน ได้นั่นคุณก็จะมีอวดอุตริมนุสธรรมที่มีจริง อย่างนี้เห็นผมเห็นอย่างนี้มันใช่ไหมครับท่าน
ได้ เห็นว่าอย่างนั้นคือการที่จะ รู้ว่าพระอรหันต์ตายแล้วต้องสูญ กลับมาเกิดอีกไม่ได้ นะ มันก็เป็นอุตริมนุสธรรมชนิดหนึ่ง แต่เป็นมิจฉา อุตริมนุสธรรมที่มิจฉาทิฏฐิ นะเพราะจริงๆแล้ว ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่าถ้าพระอรหันต์ทุกองค์ตายแล้วต้องสูญฟังดีๆนะประเด็นนี้ พระอรหันต์ที่สำเร็จพระอรหันต์เสร็จแล้วปุ๊บ เพราะชาติที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย พอตายลงต้องศูนย์ ก็ไม่มีผู้ที่จะมีภูมิธรรมอรหัตภูมิหรืออรหันต์ เกิดมาต่อยอด อรหันต์ที่สูงเป็นอนิยตโพธิสัตว์ เป็นอนุโพธิสัตว์เป็นอนิยตโพธิสัตว์เป็น
นิยตะ
นิยตโพธิสัตว์เป็นมหาโพธิสัตว์มันก็ไม่มีใช่ไหมแล้วจะไปมีสัมมาสัมพุทธะได้ยังไงอ่ะ คุณก็เท่ากับไปขุดศาสนาพุทธทิ้งไปเลย ตัดให้ด้วนไปเลยแล้วศาสนาพุทธก็ด้วนไปอย่างนั้นน่ะ ฟังชัดเจนดีไหม มันทำลายศาสนาพุทธอย่างย่อยยับเลยอ่ะ โอ้โหบาปมหามารเลยนะอาตมาว่า อย่าคิดอย่างนั้นนะโอ้ขออภัยไปบังคับคุณไม่ได้หรอกคิดใหม่คิดใหม่คิดดีๆศึกษาดีๆนะศึกษาดีๆนะ เพราะงั้นไปประเด็นนี้ก็เคลียร์เพิ่มเติมขึ้นก็น่าจะดีขึ้นนะเข้าใจมากขึ้น คุณเดชามพรก็พยายามนะพยายามศึกษาต่อไปเถอะ คุณก็ดูติดต่อพวกเรามานานแล้วก็ตอบรับได้ดี ก็ดีมากเลยสาธุนะขอบคุณอย่างยิ่งที่ โอปาปราศัยกันไปถูกว่ากลับไปมั่ง คุณก็ยัง ใจดีใจแข็ง ตอบมาแย้งมาอะไรมาดีดีมากเลยการทำอย่างนี้ทำให้เกิด วิจัยวิจารณ์หรือว่าวิพากษ์วิพาท เข้าใจมีความแตกฉานขึ้นเยอะดี ต่อมาบอกว่าคุณจุดจุดจุดลักก็คงไม่ต้องไปปิดไปบังไม่ต้องไปคลุมเครืออะไรหรอกก็คือคุณสศิวรักษ์ก็แหละสศิวรักษ์ ประกาศเป็นกัลยาณมิตรกับสมณโพธิรักษ์ พร้อมทั้งสนับสนุนให้จัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ โดยที่สมณโพธิรักษ์อาจจะได้รับการบัญชาจากฟ้าคือเง็กเซียนฮ่องเต้ ให้มาทำการเมืองเป็นอริยะ หลังจากตั้งพรรคพลังธรรมมาแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ ยังคุยว่าต่อไปสมณะโพธิรักษ์จะมาแทน สงฆ์หลักเอาอันนี้ประเด็นหลังเอาประเด็นนี้ก่อน นะ ประเด็นที่สศิวรักษ์ เป็นกัลยาณมิตรและก็สนับสนุนให้อาตมาตั้งพรรคการเมือง พรรคการเมืองเนี่ยอาตมาไม่ได้ตั้งเลย พรรคพลังธรรมก็คุณจำลองเป็นคนตั้ง ไปตั้งเสร็จ มีโลโก้เสร็จค่อยเอามาบอกอาตมา ตอนนั้นเราเป็นพวก พลังอะไรรวมพลัง เป็นพวกรวมพลังอยู่ตั้งแต่เป็น ผู้ว่า กรุงเทพ ครั้งแรก แล้วก็ใช้กลุ่มชื่อว่ารวมพลัง หาเสียงใช้ ฝาเข่งใช้ กระดาษ
กล่องกระดาษ
กล่องอะไรเขียน ติด เป็นป้ายอะไรอะไรบ้าง กระจอกกระจอกกันนะ เสร็จแล้วก็ได้รับเลือกเป็น ผู้ว่ากทม.พอได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ว่ากทม.ก็ดำเนินเป็นผู้ว่ากทม.หนึ่งสมัย เสร็จแล้วก็ เลือกตั้งอีก ได้อีก เป็นผู้ว่าอีกเป็นสมัยที่สอง อาตมาก็เคยนำพูดไปเปรยอยู่ว่าเป็นเถอะเป็นผู้ว่านี่แหละไปให้ ดีไม่ดีครบ3สมัยเลยเนี่ย แล้วจะรู้เองจะเห็นผลเองว่า ซึ่งอาตมาลึกๆก็บอกว่านั่นแหละ อาตมาใช้ภาษาแต่กับคุณกำดองว่า Bangkok is Thailand Thailand is Bangkok อย่างนี้นะใช้ภาษาฝรั่งซะด้วย บอกว่านี่แหละคือโครงสร้างของ เมืองไทย การเมืองของกรุงเทพเนี่ย กฎหมายก็เป็น ให้เฉพาะพิเศษ นะเป็น จังหวัดที่ได้รับสิทธิพิเศษบริหารอย่าง ไม่ใช่อยู่ในกฎหมาย ทั่วไปที่เขาไอ้นั่นเลย นะ ซึ่งคุณจำลองก็พอทำไปแล้วก็ไม่รู้ไปคิดยังไง อยากจะทำเป็นระดับชาติเลย นะ ก็ไปตั้งพรรคตอนนั้นยังไม่เป็นพรรคพลังธรรมนะรวมพลัง ไปตั้งพรรคเป็นพรรคการเมืองชื่อพลังธรรมจดทะเบียน ทำโลโก้มาเรียบร้อยเลย เป็นรูปประนมมือนั่นแหละ แล้วก็มายืนยันอาตมาว่าได้ไปขออนุญาตตั้งพรรคแล้วโลโก้มีเรียบร้อยแล้ว อาตมาก็ หมดความเว้า ฮะ ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันไม่ได้ส่งเสริมอาตมาบอกว่าทำงานไปเถอะทำแต่พูดอย่างที่ว่าใน Bangkok is Thailand Thailand is Bangkok ทำกับการเมืองของกรุงเทพนี่ไปเต็มที่แล้ว และอาตมาก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ได้พูดต่อแต่ที่อาตมาเข้าใจคือแล้วมันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเอง นั่นคือ เจตคติของอาตมาที่ รู้ที่เข้าใจอยู่ แต่คุณจำลองก็ไปทำซะอย่างนั้น ไปเป็นผู้ว่าได้หนึ่งสมัยสมัยสองไม่เต็มสมัย โดดเข้าสู่การเมืองระดับชาติเลย ตั้งพรรคพลังธรรมขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ เลือกตั้งก็ไปได้พอสมควร นะก็มีผู้สนับสนุนผู้อะไร ไปได้พอสมควรอย่างที่เป็นไปจนจบแล้วอารมณ์สรุป ไม่ขยายความต่อ นะก็ไปได้แค่นั้น เป็นได้แค่นั้นสุดท้ายคุณจำลองก็สูงสุดได้เป็นแค่รองนายก รัฐมนตรี นะ ไม่ได้ขึ้นถึงเป็นรัฐมนตรี
นายก
ไม่ได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรี นะ นั่นก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว นะ ทีนี้ ที่บอกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ให้มาทำการเมือง โอ้คุณเดชาอัมพรเนี่ยฟัง ไม่ค่อยได้สับจับมากระเดียด นะ อาตมาไม่ใช่เทวนิยมอาตมาไม่ได้มีเง็กเซียนฮ่องเต้มีพระเจ้ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อะไรมาสั่งสึงอะไรอาตมาเรา
พระท่านครับ
อาตมาพูดเปรียบเปรย
คุณ แสดงว่าคุณเดชานี่จับคำพูดที่พระท่านเคยพูด <coughs> แต่ว่าคำพูดนี้มันเป็นแค่อุปมา
ใช่
พระท่านเคยพูด
เคยพูดจริง
เป็น
<coughs> แต่พูดไม่ได้พูดดังที่ คุณเดชาเข้าใจหรือไม่เอา มันเป็นการเปรียบเปรยและพูดอาตมาก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้น ที่ว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ ส่งให้มา
คืออย่างนี้ครับผมจำได้ว่าพ่อท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดพรรคการเมืองระดับชาติแต่คราวนี้เหตุปัจจัยมันมาถึงแล้วเนี่ยมันจะไปทิ้งก็ไม่ได้ มันก็เท่ากับว่าต้องยอมรับว่าเหตุปัจจัยมาถึงแล้วก็เหมือนกับ ฟ้าส่งมา ก็เลยต้องยกว่ามันเป็น เรื่องของเง็กเซียนฮ่องเต้ส่ง ก็เลยต้องพลอยตกกระได พลอยโจรไปด้วยกันอย่างนั้นครับ
ที่สู่แดนธรรมขยายความว่าถูกต้องแล้ว อันนั้นก็เป็นการเข้าใจอย่างไม่รอบถ้วนของคุณเดชาอัมพรเอาพยายามต่อไปนะ ยังคุยต่อไปว่าสมณะโพธิรักษ์จะมาแทนสงฆ์ส่วนหลัก ประเด็นนี้นี่คุณเข้าใจอย่างผิดมหามหันต์เลย อาตมาไม่เคยมีเศษเสี้ยวนิด หนึ่งเลยว่า จะเข้าไปแทนที่สงฆ์ส่วนหลัก จะไปยึดตำแหน่งไปยึดอำนาจสงฆ์ส่วนหลัก ก็ ที่บริหารประเทศอยู่เนี่ย อาตมา รู้ดีทุกอย่าง แม้แต่ในฐานะของตนเอง แม้ในอิทธิพล แม้แต่ความยอมรับของสังคม ประชาชนคนไทย เพราะอาตมาจะไม่ทำเลยเหตุปัจจัยพวกนี้ยังไม่สมบูรณ์เลยอาตมาจะไม่ไปเป็นก็ขาหักขาเป๋ไม่ได้เรื่อง ไปทำให้เสียตัวเองทำไมไปไม่รอด อาตมาจะไม่ทำให้ไปเป็นสังฆราชเป็นต้น ให้ไปบริหาร สงฆ์หมู่ ใหญ่ของประเทศเลยเป็นต้นอาตมาไม่ทำเพราะประชาชนคนไทยยังคิดดูสิเนี่ยไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชาแม้แต่อะไรแต่อะไรอยู่นี่ในคดีเรื่องของสงฆ์ทุกวันนี้รู้ที่นั่นน่ะ คดีกาทิศกาโตคดี อะไรยังออกมาคลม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 อยู่เนี่ย อะไรอะไรต่างๆนานา อาตมารู้ดีในสถานะของสังคม องค์รวมของสังคมขณะนี้มันอยู่ขนาดไหน อาตมาไม่ไปทำเราทำแล้ว ไม่ไปไม่รอดทำแล้วก็ดีไม่ดีจะ ตายไปคาไอ้นั่นเปล่าๆ เพราะอะไร มันมีปัจจัยเยอะ หนึ่งอาตมาไม่หยาบพอที่จะไปทำกับสิ่งหยาบๆพวกนั้น ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะ อาตมาไม่หยาบพอที่จะไปทำได้เพราะฉะนั้นอาตมา ไปทำไม่ได้ นะไปไม่ได้เลย
คือหน้าที่อย่างนั้นเป็นหน้าที่ของพวกจ่าครับ
พวกหยาบก็หยาบด้วยกันเขาต้องทำด้วยกันอย่างนั้น
ผมหมายถึงว่าพวกจ่าสิบตรีครับ
ใช่เขาก็ต้องคุมกันในหมวดนั้น
แต่ว่าพระท่านเป็นระดับนายพลแล้ว
ก็
พวกนายดาบพวกจ่าศาสนาถึงจะทำอย่างนั้นครับ
ผู้ดีก็ทำอย่างในระดับมวลที่เป็นอยู่ในกลุ่มผู้ดีผู้อย่างกลางๆก็อยู่ในมวลกลางๆพวกที่แรงๆกัน เรียกว่าต้อง มึงมาพาโวยโหดโหดดุดุดันดันแรงแรง เขาก็ต้อง เป็นไปอย่างเหมาะสมกับแต่ละฐานะฐานานุฐานะ เพราะอาตมารู้ในขั้นตอนระดับของพวกนี้ดีอาตมาจะไม่ไปละลาบละล้วงในสิ่งที่ยังไม่สมควรเป็นอันขาด นะ ต่อมาประเด็นนี้ทำให้สศิวรักษ์หมดความชอบธรรมได้จะพูดเรื่องการปฏิรูปพุทธศาสนาไปเลยนี่เป็นความเห็นของคุณเดชาอัมพร เอาดียินดีต้อนรับคุณเดชาอัมพรคุณก็พยายาม นะ ติดต่อส่งข่าวส่งอะไรจะได้มากันอย่างเงี้ยดีแล้วเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความรู้ จะได้อธิบายทุกฐานะสู่กันฟังไอ้เรื่องศรัทธานี่อาตมาก็อยากจะขยายความเหมือนกันนี่สาม
ท่านครับ
สัตตานุสารีธรรมานุสารีแล้วก็ศรัทธาวิมุตติ สามเส้านี้ จะอธิบายละเอียดอยู่ ต่อจากสามเส้าออกมาเป็นตัวที่สี่ คือทิฏฐิปัตตะ คนที่จะหลุดออกมาจากสามเส้าคือ cyclic order เนี่ย จะออกมาจาก วงกลมนี้ ต้องมีแรงพิเศษเป็นตัวที่สี่ ทิฏฐิปัตตะ เหมือนกับคนจะออกนอกโลกนี่ต้องมีแรงพ้นจากความดึงดูดของ แกน ของพลังงานดึงดูดของโลก จึงจะออกไปได้ นะ ต้องมีพลังงานพิเศษเป็นทิฏฐิปัตตะ ไม่เช่นนั้นจะวนอยู่ในสามตัวนี่เป็นสูงสุดเป็นศรัทธาวิมุตติ ศรัทธาวิมุตติ เป็นวิมุตติ ที่ ไม่ได้บรรลุธรรมของศาสนาพุทธ เป็นการวิมุตติแบบเดรัจฉี แบบของโลกียะ อยู่ตลอดเวลา เพราะสาย ศรัทธานุสารีจะออกจาก ศรัทธาวิมุตติได้ยากมาก ธรรมานุสารี ซึ่งเป็นตระกูลของปัญญา ผสมอยู่มากกว่าศรัทธานุสารี จึงออกไปสู่ อีกโลกหนึ่งโลกุตระเป็นทิฏฐิปัตตะ ทิฏฐิปัตตะแปลว่าบรรลุปัตตะคือเข้าถึงมีทิฏฐิเริ่มเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นโลกใหม่เป็นโลกุตระได้ จากทิฏฐิปัตตะแล้วจึงจะเป็นกายสักขี จะเข้าใจเรื่องกายจะเข้าใจเรื่องรูปจะเข้าใจเรื่องจิตเรื่องกายแยกกายแยกจิต จน ทำให้บรรลุ ในความเป็นกายซึ่งซับซ้อนลึกซึ้งมาก อาตมาไม่ขอขยายความในตอนนี้ ยังจะพูดอีกยาวอีกเยอะเรื่องกาย ตั้งแต่ประเด็นแรกที่ขอพูด ทวนนิดหน่อย พ้นสกายทิฏฐิจนกระทั่งจบท้ายด้วยการ ตรวจสอบในวิญญาณทิฏฐิเจ็ดด้วยกายและสัญญา จนครบ วิญญาณทิฏฐิเจ็ด คำว่ากาย จะต้องบริบูรณ์จนกระทั่งสุดท้าย วิญญาณทิฏฐิเจ็ด ความเป็นกายและเป็นสัญญา ซึ่งจะตรวจตั้งแต่ รูปไปจนกระทั่งถึงอรูป อากาสาวิญญาณัญจาและอกินจัญญา อย่างนี้เป็นต้น นะขอสังเขปไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องรายละเอียดพวกนี้เนี่ยอาตมาขอสรุปตรงนี้นิดหนึ่งว่า อาตมานี่เป็น โพธิสัตว์ สายปฏิสัมภิทาญาณ ตรงๆ เต็มๆมาแต่ต้นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ แม้ปางนี้ก็เป็นปางต่อโพธิสัตว์ระดับ7ที่ยังเป็นไก่ตัวพี่อยู่ ยังไม่มีใคร พอไปพูดแล้วก็รู้สึกสะดุดตัวเอง เหมือนเป็นการยกย่องตัวเอง อาตมานี่แหละเป็น ปฏิสัมภิทาญาณที่ยังไม่มีใครอาตมาเป็นไก่ตัวพี่อยู่ ในปางนี้ยุคนี้ใน ยุคสมัยที่จะ ต่อไปอีกจนกระทั่งถึง พุทธศาสนา 5,000 ปีจบของพระพุทธเจ้าสมณโคดม ปฏิสัมภิทาญาณ หมายถึงผู้มีอัตถะมีธรรมะมีนิรุตติมีปฏิภาณ ครบสี่ อัตถะ คือเนื้อธรรมะคือองค์ธรรมที่เป็นเทวธรรมมาเป็นต้นสองธรรมะซึ่ง คือเป็นรูปเป็นนาม หรือเป็นสถานะของ เจโตกับปัญญา นะอัตถะ ธรรมะ อัตถะก็เป็นเจโตธรรมะก็เป็นปัญญา แล้วก็เจริญด้วยภาษานิรุตติ โวหารต่างๆแล้วไหวพริบปฏิภาณปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ครบถ้วน ทั้งพยัญชนะทั้งสภาวะธรรม นะทั้งเนื้อแท้ทั้งองค์ประกอบ นะ อาตมานี่เป็นตรง เป็นสายสัมภิทาญาณปฏิสัมภิทาญาณโดยตรงมาแต่ต้นแต่ไหนแต่ไรมาจน กระทั่งถึงตอนนี้ จะไม่ แวะเวียนแม้กระทั่ง จะไปจมอยู่ในสุทธาวาสเก้านี้เป็นต้น อาตมาจะไม่ไปทำเหมือนพระพุทธสมณโคดมอาตมาสายเดียวกันกับพุทธ สมณโคดม เป็นสายปฏิสัมภิทาญาณโดยตรง ถ้าเชื่อว่าอาตมาคือพระสารีบุตร ก็นั่นแหละเป็นสายพระสารีบุตรมาโดยตรง แล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งขณะนี้พระสารีบุตรนั่นนะ เกิดในยุคพระพุทธเจ้าใช่ไหม ตายไปแล้ว ที่อาตมามาเกิดเนี่ย ถ้าอาตมายังเป็นพระสารีบุตรอยู่ อาตมาก็ ไม่ไปถึงไหน อาตมาต้องเจริญกับพระสารีบุตร ถ้าผ่านมาจนกระทั่งป่านนี้แล้ว 2,000 กว่าปีเนี่ย อาตมาก็ยังจมอยู่เป็นพระสารีบุตรอยู่นั่นดูถูกอาตมาเลยนะ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจธรรมะเลยว่าอาตมาถ้ามาพระสารีบุตรมาเกิดมาถึงป่านนี้อาตมาไม่ใช่สารีบุตรเท่านั้น ต้องเป็นมหาสารีบุตร แต่สารีบุตรยังไม่ได้มีฉายาว่ามหาสารีบุตรนะ ในยุคพระเจ้าก็ไม่ได้มีใครให้ตำแหน่งมหาสารีบุตรนะ พระมหากัสสปะพระมหาโมคคัลลา พระอานนท์เป็นต้นพระสารีบุตรเป็นต้นไม่ได้เป็นมหานะ คุณจำลองยังได้เป็นมหา
เพราะท่าน
เพราะสายเจโต สายปัญญานี่ไม่ต้องไปเป็นมหาหรอก แต่มี
พระมหา
ปฏิสัมปทาญาณเหนือกว่าสายมหา จบตรงนี้ ก็ชัดเจนละ ไม่ต้องพูดต่อเดี๋ยวจะฟั่นเฟืออีก
ครับ